เจ็ดคนนะครับเจ็ดคน ฝากเขาฝากใจด้วยครับคนนะและใครยังไม่ตามช่องอาจารย์ก็รบกวนติดตามช่องอาจารย์หน่อยครับคนนะ ขอมุมใจสองอันนี้ไหมครับปิดจบพันเลยนะ พักกันวันละคืนนะครับแต่ถ้าส่งปืนพวกตอนนี้ยิ่งดีนะครับ โอเคสวัสดีบางทีอีกรอบนึงนะครับบางที บางที เอออาจารย์รบกวนปืนพ่นปืนพ่นเงินบางทีได้ไหมครับ บางทีพอส่งปืนพ่นเงินมาให้อาจารย์ไหวไหม ถ้าขอบคุณมากครับบางที ขอบคุณนะครบพันแล้วครับขอบคุณมากครับบางที มีอะไรถามดวงไหมครับบางทีมีอะไรถามดวงไหม ถามได้นะครับบางที ขอบคุณมากครับบางทีนะที่ยังเอ็นดูอาจารย์เสมอมานะบางที โล่งแล้วครับบางที ขอบคุณจริงๆครับ โอเคช่วงนี้อะครับ เออช่วงนี้รายได้ TikTok ขาลงหน่อยครับบางที